เห็นแสงสว่างแล้วพี่น้อง เห็นแสงสว่างแล้ว โอ้ย มาหอดมาถึงอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่คือ ความตั้งใจ ความตั้งอกตั้งใจ เป็นจังได ทีมงานเฮาก็ดีใจพี่น้องได้ขึ้นมาหอดมาถึง บ่คิดว่าสิขึ้นมาหอดมาถึง มาทำบุญอยู่ถึงยอดเพิ่นพี่แล้วเนาะ สาธุสาธุ
ประจำตำแหน่ง
มาเด้อไปเที่ยวน้ำกันเด้อพี่น้อง ไปไหว้ธาตุ
มาทำบุญพาน้ำย้อย
จ้ะมาไหว้ พระมหาเจดีย์ ศรีชัยมงคลก่อนสิเดินกะเข้ายาซะก่อนพี่น้อง <laughs> เข้ายาซะก่อน
ไปบ่ฮอดเด้
จ้ะมันสิเข้าไปบ่หอดแดดแดดกั้งห่มปะกั้งน้ำกัน
ไอ้ขอยสิเอาพาคอยดอก
มากั้งน้ำกัน ไปย่าง เดินเดินเดิน ไว้บ่ละยายน้องมา
นำสองเม็ด
เฮาย่างขึ้นไปทางพุ่นย่างขึ้นไปทาง ประตูเพิ่นเพิ่นก็สิมีรถล่างพี่น้อง เออมาทางโฮมพี่มา
ดีมันลดบ่หลายคนบ่หลายเนาะ
จ้ะ คนก็บ่หลาย นักท่องเที่ยวบ่หลายมือนี่เป็นมือ
เฮ้ยป้า
เดี๋ยวบ่เป็นหยังกันเฮาไปบ่ทันเพิ่นก็กลับลงมาอีกคือเก่าอย่าแสงจ้ะ เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวขึ้นเที่ยวลงก็ไกลเติบประมาณนึง ไกลประมาณนึง
โอ้ย โอ้ยมันไม่เหลือเหลี่ยมนี่หว่า
มา อ่ามาไหว้พระมหาเจดีย์บ่ได้มาโดนหรอกพี่น้อง บ่ได้มาโดน บ่ไกลบ้านดอก ใกล้ๆบ้านนึง แต่ว่าก็บ่บ่ค่อยได้มาพี่น้อง กันมีโอกาส
อุ้ยเขาเจ้าทาง
กะ มีโอกาสกะ
ทานนะจ้า
อืมครับครับว่าจะ ไปไวบ่ได้
ไม่บ่ได้
คอยไป
ได้นุ่งมานำไปไว้บ่ได้
จ้า บ่เป็นหยังเฮาบ่ได้ฟ้าวเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็ลงมาคราวเดียว คันถึงแม่นเพิ่นไปก่อนก็ได้ ไม่ปัญหาดอก แม่นจ้าแม่นแม่น ขึ้นไปพุ่นละขึ้นไป ข้างบนพุ่น ประตูวัดเจดีย์ วัดเจดีย์ชัยมงคล พอดีรถ รถเพิ่นถ่าอยู่ มันเบิดบ่ ถ้ามันบ่เบิดเฮาก็ไปรอบสองก็ได้ ได้คือเหี้ย
ครับตัวนี้พอแล้วมันไปแล้ว
ไปละไป
รอบหน้าก็
โอ้คือแรงแต่รถเพิ่น รถขึ้นภู
ห้องน้ำนะครับมองนี้สะดวกที่สุดนะครับเนี่ย
จ้า
ไอ้ผมห้องน้ำของเขานะครับ
แล้วไม่เรียนเราก็ไปเฮียนเล่าเนาะ ตามันเหมือนคนว่ามัน เรียนยังไปนอนทีเดียว
นั่งซะก่อนบ่ อ่านั่งซะก่อนพักผ่อนซะก่อน ค่อยๆไปเฮา ตามสภาพ บรรยากาศ ลมลื่นเย็นสบายเลยพี่น้องเอ้ย แต่สมัยเฮาน้อยหนุ่มกุมม่าน ตะกี้เฮาม่านเบิ่งน้ำย่อยน้ำย่อยมันสิอยู่ข้างล่างเหมือนยายเงิน
เออ
อยู่ข้างล่าง
โอ้ยมาแต่กี้นี่
หาน้ำย่อย
อันรถ
จ้ะ
รถก็ขึ้นยากยากเนาะแนวมันสั้นเนาะ
มองได้หันมองอันมากันนั้นหลายๆแหม
ใน ลง
ฮะ
ในโลก
ว่ามอเตอร์ไซค์
เอา เออ
ขั้นไหนขั้น
เอาสตอ โอ้ข้ามป้อมขึ้นไปอีก
ขึ้นไปพุ่นอยู่สวน
ปีนั้นมายังกระดูกว่าจัน
หลายผลเป็นสวนตัวสวนพฤกษศาสตร์ สวน พฤกษศาสตร์
สั้นๆน่ะแม่
เออลงสั้น
เอาลงสั้นๆตะกี้มันเพราะมันมีทางนี่เนาะ
ไปพี่น้อง
จักได้ยินว่าไปเอาบุกไม้ต้น
ขึ้นไปไหว้พระ
อืม
ขึ้นไปชมพระมหาเจดีย์
แล้วเราก็สิขึ้นบ่ได้แม่น้องมันต้นนี่
พระมหาเจดีย์ชัยมงคล
โอ้ยมันเป็นซ่อน ได้เลยมาขอลูกอยู่นี่ ต้องได้อีดีดี
ถือบ่ล่ะ <laughs> ถือบ่
มาขอลูกอีมุ้ยแหม่คันฉันบ่ได้เลย
อ๋อ ที่
อืม มันขึ้นไปขอพุ่นละให้แม่ถ่ายอยู่พุ่น
ไป อืม
แม่ขึ้นบ่ได้มันขึ้นกับผัวมัน
เอาไปยืนหันหน้ามาเด้อสิถ่ายรูปให้เด้อ สาวสาว สาวสาวรุ่นฟันน้ำนม อ่าหันหน้ามาเออยืนอยู่ไผอยู่มั่นก็ได้บ่ต้องไปยืนเฮี้ยงกันดอกยืนอยู่คนละที่ก็ได้
คนละหม่องก็ได้
จ้ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง ไปเลย คือบ่กั้งโฮมย่ายแปรคือถือเอา บ่ฮ้อนบ่ คือถือบัน ไปคอย นี่ไปพี่น้อง ใจสู่ใส่ยางสังขารเฮามันต้อง มาที่หลัง ใจสู่ แข้งขาบดีก็สู่พี่น้องเอ้ย งามคักเนาะ สาธุสาธุบางแน่พี่น้องงามคัก
เด้อมากราบมาไหว้ เป็นพระธาตุพระสงฆ์ เป็นแม่จ้าลูกหลาน ดีแม่
มีอยู่สามอยู่สี่อยู่ห้าหกสั่นพุ่นเด้พี่น้อง คันขึ้นไปถึงสั่นที่หกได้นี่ก็
ไหนที่ขึ้นไปพุ่นแล้วไหว้
สุดยอด
พระพุทธเจ้า
ขึ้นไปฮอดแล้วจังซี่ อืม
อืม ใช่โอ้จะมันงาม
โอ้ยเย็น
เข้ามาข้างในเย็นสวยสวย
เออเขามาข้างในเย็นเชียเชีย
ปะเฮามาไหว้หลวงปู่ศรีก่อนอย่าแสงย่างมาทางนี้จ้ะมาทางซ้ายนี่ เฮามาเฮามาไหว้หลวงปู่ศรีซะก่อน หลวงปู่ศรีนี่เพิ่นเป็นผู้สร้างเด้อพี่น้อง เพิ่น เพิ่นเป็นผู้สร้าง พระมหาเจดีย์ จากความศรัทธาแม่นเนี่ยจานี่หลวงปู่ศรี ผู้เพิ่น พาสร้าง จากความศรัทธาของ ญาติโยม ซอยกัน นี่หลวงปู่ศรี จ้ะ ทางขึ้นไป
เว้ากับเพิ่นเลย เขาเจ้าว่าได้ เก่งเนี่ย ข่อยนั่งก็ไม่ไล่เพิ่นมาสีเพิ่นแย่งมาหาคือข่อย หนาวไหมจ้าเพิ่นเพิ่นถามข่อยให้เพิ่น หนาวจ้า ดูเพิ่นให้ ไล่หัวมันเป็นว่าข่อยให้ข่อยดีใจ ป้าป้าพี่น้องงามกูน้อยๆกูสิ อืมมาแล้ว
หกสั้นพี่น้อง
เสด็จมานี่
สิพาขึ้น ไปไหว้ พระบรมสารีริกธาตุ พี่น้อง อยู่สั้นที่หก มาเบิ่งว่า
ย้อนเนาะ
เฮาสิขึ้นฮอดบ่
ค่อยไป แม่เฮากับพา โอ้ยเป็นไงเนาะ
ไป ค่อยขึ้นไป
ถามไป หลอดทอดฟังเด้อ
จ้า
ผู้ผีก็ได้
ค่อยไปเฮา
ผู้ขาเจ็บผู้ขาปวดนี่เป็นบุญผู้ขานี่ก็ให้ได้ไปน้ำมือ
ให้ได้ฮอดได้ถึงเนาะ
อืมแม่นจ้า
ให้ได้ฮอดได้ถึงเด้อขันบุญถึงก็ได้
ฮอดได้ถึง
ไปไปไหว้พระซะก่อนยายเงินเฮา
จ้า
เฮามาสั่นที่หนึ่งเฮาก็ไปไหว้พระซะก่อน
มาลูกหลายเนาะ
ขึ้นไปต่อบ่เฮา
จ้าแม่ไปไหว้พระซะก่อน
พระเจ้าก่อนนะจ๊ะ โอ้
เฮาไปอัน
ยสั่นนี่จ้ะให้พระ
แต่ละสั้นเฮาก็แว่ไหว้พระซะก่อน อันนี้พอแต่สิได้สั้นเดียว เป็นจังไดเป็นตาไหวบ่
ไหวไหว
ไหวยังไหวอยู่พี่น้อง ไป
บุญบุญใจ
อืม สู้ลูกหลานเด้อ
หลานคุณ
ถึงหอด
ใจ
ถึงหม่องถึงบอน
จ้ะ อันนี้เป็นสั้นที่สองพี่น้อง
พระเจ้า
สมรักษาลูกเต้าเด้อ เออเบิ่งว่าเห็น ดีมีแห้งเนาะ
โอ้จะมันงาม เฮ็ดภาพไป
ไปไปต่อเฮาบัดนี้
นะ
จากสั้นที่หนึ่งบัดพี่น้อง
หืม
เฮาสิไปสั้นที่สองเพราะว่าหมองนี้มันมืดเลยเลยบ่แจ้งได้จังไปถ่ายข้างนอกจังสิแจ้งจ้ะ ไป
เพิ่นสร้างจักปีบ่เนาะจังได๋
โอ้โดนเด้เนาะ แต่เฮาเห็นแต่เฮากายไปกายมาอยู่
แต่กี่มันบ่เป็นจังซี่
ข้อยคือจังงึดแต่มาเก่งแท้เด้ผู้สร้างเนาะ
บารมีเพิ่นคนศรัทธาเพิ่นปะ สิสร้างได้ส่ำนี้เบิดบ่หน่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เจดีย์ใหญ่ เจดีย์ชัยมงคล
โอ้ยวัดวัดป่ากุงวัดเพิ่นละติ
แม่นจ้ะ นั่นละวัดเพิ่น เพิ่นจังมาสร้างพี่ วัดเพิ่นอยู่วัดป่ากุงพี่น้องเพิ่นแม่นเพิ่นเบิดเด่น
เออ ว่าไปว่า
เป็นลูก
เข้าขึ้นนี่อยู่บ่
สั้นที่สองปะไปต่อเอ้า
อันนี้ชั้นที่หนึ่ง
อันนี้ชั้นที่สอง
อันนี้สั้นที่หนึ่ง
ที่สอง
สั้นที่หนึ่ง
ชั้นที่หนึ่งดิ
บ่ ชั้นที่หนึ่งชั้นล่าง
โอ้อันนั้นสั้นล่างเอิ้นสั้นที่หนึ่งเนาะ
เออ
โอ้อันนี้สั้นที่สอง
เออ
อ่ะ บาดนี้เฮาสิขึ้นไปสั้นสาม
มียักสั่นก็หก
เอาเพิ่นคือว่าห้ามผ่าน
เอา
ไปทางพุ่นเฮาไปขึ้น
ไปทางพุ่นกันไปกินทางพุ่นกัน
เพิ่นบ่ให้ขึ้นบ่ทาง โอ้พุ่นเขาเจ้าขึ้นทางพุ่น แม่นบ่มาพี่เฮา หรือแม่นหันหรือมันเพิ่นให้ขึ้นหัน เออไป นักท่องเที่ยวก็มีบ้างอยู่ อันนี้เป็นชั้นที่สอง
มีไงบ่ ปวดขา
โอ้ยตาย ไปก่อนมีแหวน
นี่ชั้นที่สามพี่น้อง เปิดเลยจ้ะ มันตายบ่ป่ะเข้าไปไหว้พระซะก่อน นี่พระ นี่จ้ะ
พูดเป็นไม่ได้คนละ
มันย้ายเงินเพิ่นขึ้นไปแล้วป่ะ ชั้นที่สาม
โอ้จะมีใจดีครับ ซ่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีไฟเลย เกินคนก็จะ
ขึ้นมาทางสั้น สั้นสี่แล้ว
เด้อคุณตาเป็นบุญหลายใจ
ลูกหลาน
ขึ้นมา
ถึงเด้อ
ขึ้นมาจนฮอดสั้นที่ห้า เป็นจังไดไหวบ่ ไหวไหว อันนี้สั้นที่ห้าจ้ะ
ที่ห้า
จ้ะ
โอ้ยอันนั้นมันเป็น
มามา มา มา
มองเฮาข้าง
อันนี้สั้นที่ห้า
ไหลโม่
ไป บานนี้สิเป็นสั้นที่หกสั้นสุดท้ายไปนี่ นี่ สิขึ้นไปตามนี่ได้พี่น้อง เศร้าเมื่อยสักก่อน เศร้าเมื่อยสักก่อน เดี๋ยวเศร้าเมื่อยก็จะขึ้นต่อพี่น้อง ทางขึ้นสวรรค์ ทีมงานเฮาพี่น้องบานนี้เฮาสิขึ้นไปเฮาสิขึ้นสั้นสุดท้ายเนาะ
จ้า
เฮาสิขึ้นสั้นสุดท้าย
เขายาเกิ
สั้นที่หกสั้นที่หก
เขายาขึ้นบ่ฮอด
ก็เลยเข่ายา
เขายาก่อนจ้า
เขายาก่อน
นวดยาพี่น้อง
หลายค่ะ
ลายสายยาวจังมาหอดมาถึง
แค่เขายาบ่ตายยังยัง
บ่เป็นหยังแต่ว่าใจเฮาสู้เนาะเฮาต้องขึ้นในฮอดมือนี่ ให้ฮอดเป้าหมายสั่นพี่น้องอ่ะสู้ สั่นสุดท้ายพี่น้องสู้สู้ สู้สู้ ไป ทีมงานเฮา มีจับเอ่อจับทางขวา อืม จับทางขวาผิดก็ได้มันจังมันจังทีกว้างมันจะค่อยทีขึ้นไปดอก เพิ่นก็มีเล่าให้จับพี่น้อง
โอ้ยอีหัวจะเดาะเดี๋ยว คอยเฟียขึ้น
นี่ขาไปแปลงหาที่
เสียงหัวยายเงินพี่น้อง
โอ้ย
เสียงหัวกล่อง
เร็วเดี๋ยวละวะมันไปหมุดจ่อเนาะ มันลินลินเด้อข้างหน้า
คอยไปเด้อ
นี่ถุงเงินกระเป๋านี่กระเป๋า
ทิ่มกระเป๋าแล้ว
โอ้ยหัว
คอย เอาเศร้าเมื่อยก็ได้เด้อ
ทิมกระเป๋าละวะ
เศร้าเมื่อยซะก่อนก็ได้
อ้าวเฮ็ดจังได๋ก็ฮอด
ใจประสงค์ตั้ง เมืองเกี่ยวกับ ป้างใดก็พญาเขาว่า ใจประสงค์ตั้งเมืองเกี่ยวกับดันฮอดบ่ หรือว่าจังใด คำอืม คำพญาเพิ่นพี่น้อง ไป สู่ต่อไปพี่น้อง บาดนี้สิจอเด้บัด จับดีๆเด้อยายแปร เอามือขวาจับมันๆเห็นแสงสว่างแล้วพี่น้อง เห็นแสงสว่างแล้ว โอ้ย มาหอดมาถึงอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่คือ ความตั้งใจความตั้งอกตั้งใจ เป็นจังได เออเปิดพัดลม เป็นจังได บานนี้
อุ้ยอุ้ย
สุดยอดบ่
จะเป็นก้อนสุดยอดจ้าถูก
ป่ามาบุญหลายแท้เนาะ
จะเป็น
ได้มาหอดมาถึง
อืม
ที่เป้าหมายแล้ว
สาธุเด้อขอให้ผู้ขาอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีไม่แห้ง ให้ได้มาอีกแน่
เนาะ
สาธุพอได้มากราบมาไหว้เพิ่นโอ
สร้างบุญหลายแต่เฮา ได้มาขึ้น้มาอยู่ผงเลย
ย เพิ่นมากับลูกข่อยข่อยบ่ยอมขึ้นเลย
อืมใจบ่สู้
นี่ถือว่าข่อยเก่งค่ะเนี่ย
อืม ต้องใจสู้ นี่ได้กราบได้ไหว้
มากับลูกกับพ่อ
พระบรมสารีริกธาตุนี่เป็นบุญเฮาได้นี่
ข่อยวิ่น
เป็นบุญมากมหาศาลเลยได้ยายนง
เนาะ
เอากราบเฮาบาดนี่
กาข้างนี้ขึ้นไปกาข้างหน้า
เอาเอาไปชุดล่างนะ มันมีพัดลมอยู่นี่
ทางปุ่นก็มีคือกันพัดลมเพิ่นมีทุกอันจ้ะ
ดีไม่แห้งเลยไปมาอีก
ไปหยอกตีกันนะ
กราบ พระพุทธเจ้า
โอ้ยจะแม่นเนาะ
เฮ้ย
กันสั้นก็เลยสิตาย
ทีมงานเฮาก็ดีใจพี่น้องได้ขึ้นมาฮอดมาถึง บ่คิดว่าสิขึ้นมาฮอดมาถึง มาทำบุญอยู่ถึงยอดเพิ่นพี่แล้วเนาะ
กันเดียว ซ่อมนี่ได้บ่มีเฮาสิฮอด
ตู้ที่แปด มาทำบุญ สาธุ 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 ทำบุญอยู่สั้นสูงสุดพี่ละพี่น้อง
คุยเห็น
จ้ะ เด้อพี่น้อง สาธุ สาธุ ทำบุญ
โอ้ง่ายสอนง่าย ส่วนเจ้าได้ก็ได้ให้มันตั้งใจเรียน
เป็นขึ้นมาฮอดมาถึง